สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน EP นี้ก็จะมาทำคลิปอีกสักหนึ่งคลิปเกี่ยวกับลุงพลถูกยึดทรัพย์ จริงหรือไม่ใช่หรือไม่ วันนี้ขอนำเสนออย่างตรงไปตรงมา แล้วก็นำเสนออย่างฟาร์มที่ FC หลายคนเนี่ยนะครับ ถามเข้ามาเยอะ เมื่อคืนนี้ผมก็ได้ไลฟ์ไปแล้วนะครับนะเมื่อคืนนี้ผมก็ได้ไลฟ์ไปแล้ว ก็มี FC ส่งมาให้หลาย หลายหลายโพสต์มากๆหลายโพสต์มากๆนะครับในแพลตฟอร์มสีฟ้า ผมนึกก็มีช่องเดียวนะ สามช่องที่ไปลงข่าวกัน แล้วคนกดไลค์9,000เป็นหมื่น และผู้ติดตามช่องในนั้นครับโอ้โห40,000 50,000มีการลงข่าวนำเสนอว่า ลุงพล ถูกศาลยึดทรัพย์ ลุงช็อกลุงพลคอตกถูกศาลยึดทรัพย์ ก็ลงข่าวเมื่อวันสองวันนี้เอง ก็ซึ่งมี FC หลังจากเมื่อคืนที่ผมไลฟ์สดเนี่ยผมเห็นแค่ช่องเดียวนะครับ ที่เอาไปลงนะครับ เอาไปลงแบบนั้น แต่ตอนเช้ามาเมื่อเช้านี่ครับผมมาเปิดดูเมื่อกี้นี่เองเมื่อครู่เองว่า FC ส่งมาเอ้านี่มันหลายช่องหลายช่องหลายเพจนี่ ทำไมไปนำเสนออย่างนั้น ผมก็เลยงงเอ้า แล้วแม่งคนกดไลค์เละเต็มไปหมดเลย แล้วคนคอมเมนต์เกือบพันคอมเมนต์ด่าโอ้โห ผมเห็นแล้ว ผมสงสาร พ่อพระเอกนะ ผมสงสารลุงแทนนะต้องพูดอย่างนี้เลยว่า คือไปลงข่าวกันแบบลืมล่ำลืมล่ำซึ่งข่าวมันไม่ได้เป็นอะไรจริงเลย แต่ไปลงข่าวกันแบบนั้น คือลงเพื่ออะไรกัน ผมก็เลยงง ทีนี้ผมก็เลย <coughs> ไปเปิดดูคอมเมนต์ด่าเต็มเลย คือเขาอยู่ในเรือนจำเขาก็ทุกข์ใจพออยู่แล้ว พวกคุณไปนำเสนอข่าวกันแบบนั้น มันใช่หรือเปล่ามันสมควรหรือไม่ลองไปพิจารณากันดู คือพวกคุณต้องการแค่ยอดวิวยอดไลค์ไม่ได้ถึงผลกระทบที่ตามมา อย่างเงี้ยป้าฟ้องได้นะครับ แบบนี้ฟ้องได้นะครับ ฟ้องคอมเมนต์นะครับ แล้วแม่งคอมเมนต์แต่ละคนนี่มีตัวตนทั้งนั้นเลย แต่ก็คงจะยากครับ เพราะว่าป้าแกเป็นคนไม่ค่อยจะไปจองเวรจองกรรมกับใคร นะครับ ไม่ค่อยจะไปจองเวรจองกรรมกับใคร นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ถามว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคม ถ้าเราไปเสพข่าวแบบไม่มีสติ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ FC หลายคนก็เป็นห่วงกังวลจริงไหมจริงไหม มันจะไปยึดทรัพย์อะไรป้าแกยังไลฟ์ขายของอยู่เลย ถูกต้องไหมถ้ามีอะไรป้าแกก็ต้องออกมาพูดแล้วจริงไหมครับให้มีอะไรให้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้ไปฟังที่ป้าครับอย่าไปฟังข่าวลวงนะครับ มันเป็นข่าวลวงที่สร้างขึ้นมาว่า ทำให้ครอบครัวได้เสียหายและคนที่ทำเนี่ยมันก็ไม่สนใจหรอก นะเพราะคนทำอยู่ต่างประเทศ นะครับ นะอยู่พวกเขมรอะไรพวกเนี้ย เหมือนพวกสแกมเมอร์พวกนี้ที่เขาจับไปอยู่เนี่ยที่เขานะ พวกนี้ก็จะทำช่องขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนติดตามเยอะๆนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์ก็จะมีการปักลิงก์เว็บการพนัน นะครับให้คนเข้าไปเล่นเพราะกระแสเนี่ยมันเป็นกระแสที่คนน่าเชื่อ กระแสเนี่ยเป็นกระแสที่คนมันเชื่อ ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริง แต่ที่คนก็จะไปอ่านคอมเมนต์ ปุ๊บเหมือนช่องผมเนี่ยเจอปักลิงก์ประจำมาก่อนใน YouTube เหมือนกันมีเข้ามาปักลิงก์เว็บอะไรอย่างเงี้ย เวลาคนเข้าไปอ่านข่าวแล้วถูกใจก็กดไลค์ ก็หลงเข้าไปเล่นการพนันใต้คอมเมนต์ สุดท้ายเสียเนื้อเสียตัวประดาตัวหมด นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำพวกเว็บพนัน นะครับเพราะฉะนั้น มันทำอะไรมันไม่สนใจหรอกพวกนี้มันไม่ใช่คน นะครับพวกมึงยังมีความเป็นคนกันอยู่หรือเปล่าอีเวน นะครับ ยึดทรัพย์บ้าบอคอเหี่ยวอะไรเขายังขายของอยู่เลย แล้วแม่นางเอกเนี่ยยกฟ้องขึ้นมาเนี่ยไปยึดทรัพย์อะไรเขาล่ะ จริงไหมครับ นะ จะยึดทรัพย์อะไรเขาล่ะ ผมถามหน่อยสิ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้คิดด้วยคนที่ เที่ยวไป คอมเมนต์กันนะระวังจะโดนข้อหานะครับหมิ่นประมาทนะครับ คดียังไม่ได้จบเลยครับศาลยังไม่ตัดสินในชั้นฎีกาเลย พวกคุณมาลงข่าวว่าถูกลุงพลถูกยึดทรัพย์กูงงมากเลย งงกับข่าวนี้ หลายเพจหลายคนหลายช่องเอาไปลงกัน ผมก็เลยมาชี้แจง FC ครับ ว่าทุกท่านไปดูช่องป้าแล้วกันถ้าไม่มีอะไรคืบหน้าป้าแกก็จะลงเอง อย่าไปเสพข่าวพวกเพจพวก อะไรพวกนี้ที่มันไร้สาระให้มันมาก FC ถ้าเราไปดูปุ๊บมันก็จิตตกจิตตกแล้วก็อย่างนี้นะครับนะครับเราก็ต้องช่วยกันนำเสนอ ในมุมความจริง นะครับในมุมความจริงให้กับสังคมได้รู้ว่าอ๋อมันมีเพจพวกนี้อยู่นะ ต้องระวังนะทำขึ้นมาเพื่อ ดูดเงิน
ไม่รู้ตัว
ดูดเงินเพื่อนๆ นะครับดูดเงิน พวกเราคนไทยเนี่ย นะครับตกเป็นเหยื่อพวกนี้เยอะมากเลยนะต้องระวังนะครับ โพสต์กระแสอยู่อีกวันหนึ่งมีโพสต์ดาราคนนี้ตุยกูงงมากเลยเชี่ยวันนี้ออกรายการอยู่เลยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย อินฟูคนนี้ตุยแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างงี้พี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละมันทำขึ้นมาเพื่อให้คนติดตามปุ๊บมันก็จะไปเปลี่ยนเป็น เว็บพนัน นะครับเพราะนั้นอย่าไปให้ค่าครับนะอย่าไปให้ค่า เมื่อคืนผมได้เข้าไปบุกนะครับเข้าไปบุกคอมเมนต์เลยนะครับว่า มั่วนะข่าวมั่ว นะครับ ก็ไม่เห็นมีใครตอบผมเลย เพราะมันใช้ระบบ AI ไอ้พวกนี้มันไม่ตอบคอมเมนต์หรอก นะครับ นะข่าวปลอมข่าวลือนะครับข่าวมั่ว ผมงงอะไรวะลุงพลถูกยึดทรัพย์เมื่อคืนขับรถกลับมาเมื่อคืนนี้ มีแม่ส่งมาให้ผมเต็มเลย แล้ววันนี้เอาอีกแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่ช่องเดียวนะ หลายช่อง ที่ทำขึ้นมานะครับ หลายช่องหลายเพจ ที่ทำขึ้นมาบางคนก็เพจบางคนก็ผู้ติดตาม 4-5 หมื่น บางเพจก็ 20,000 เพราะเล่นข่าวนี้คนก็ไปเชื่อว่าข่าวจริงข่าวจริงข่าวจริง อะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่ข่าวจริงอะไรเลยคุณก็ไปเชื่อกันอะไรเงี้ย ผมก็เลยงงว่าเอ้ยอะไรวะ ว่าทำไมไปลงข่าวทุกวันนี้เขาก็ทุกข์ใจกันพอแล้วพวกมึงอะเบาได้ก็เบากัน เขาก็อยู่ในเรือนจำแล้วเขาก็ กำลังต่อสู้คดีฟาร์มของเขาอยู่ พวกมึงไปนำเสนอข่าวกันแบบนี้ รอบก่อนก็ไปเสนอข่าวว่าอะไรครับลุงพลถูกซ้อม ข้าง อ่างอาบน้ำ ในมือถือกาแฟถือมาม่าอยู่ก็เนี่ยเห็นไหมเมื่อมันมีข่าวอย่างเงี้ยขึ้นมาให้ทำยังไง ต้องออกมาแก้กัน อะไรกัน ถ้าไม่แก้สังคมก็มองอย่างนั้นน่ะผมบอกเลยว่าถ้าไม่แก้ไอ้คนที่เข้าไปคอมเมนต์พันคอมเมนต์น่ะมันเข้าใจแล้วว่าลุงพลถูกยึดทรัพย์จริงๆ เพราะฉะนั้นอะไรที่เราช่วยกันกระจายข่าวแล้วก็ช่วยกันกระจายครับว่าลุงพลยังไม่ถูกยึดทรัพย์นะครับ อย่าไปเชื่อข่าวลวงข่าวปลอมพวกนั้น นะครับทีเนี้ยคนเขาก็หลงเชื่อ ทีเนี้ยถ้าลุงพลออกมาจากเรือนจำสมมติว่าถ้าศาลตัดสินว่า ลุงพลคือผู้บริสุทธิ์ ใครจะเชื่อทีนี้ ไม่มีใครแล้วก็ไม่มีใครเล่นข่าวด้วย ไม่มีใครเล่นข่าวด้วยทีเนี้ย ใครจะเชื่อทีนี้ ถูกต้องไหมครับเพราะข่าวมันโจมตีไปแล้วไง เพราะนั้นอะไรที่เราช่วยแก้ได้ก็แก้ผมเนี่ยผมก็แก้ได้เท่าที่ผมแก้นะครับเรื่องลุงพลถูกยึดทรัพย์ไม่มีนะครับก็ประกาศให้แม่ของเรา แม่บางคนเชื่อ ก็ไปถอนการติดตาม แม่บางคนไป ดูข่าว แล้วก็ถอยก็มี เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเชื่อมั่นแล้วก็ต้องติดตามในช่องป้าอย่างเดียวถ้ามีอะไรขึ้นมาป้าจะมาพูดเอง นะครับทุกท่านเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็คงจะมานี้ครับสวัสดีครับ